สวัสดีครับ วันนี้พามาชมฟาร์มเป็ดฟาร์มไก่นะครับ เยอะมากๆเลยนะครับ โอ้ กินข้าวหมดเป็นกิโลเลยนะนี่ อืม ดูสิ กำลังกินข้าวโพดนี่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปลูกไว้สำหรับเลี้ยง เป็ดแล้วก็เลี้ยงไก่ข้าวโพดด้านหลังนะครับ เดี๋ยวพาเราพาไปดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับ เยอะมากๆเลยนะครับ โอ้โห ไก่ อืม มีแต่ตัวอ้วนๆนะครับ นี่ครับ นี่มันแย่งกันกิน ข้าวโพดนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูใกล้ๆนะครับ โอ้โห เป็ดไก่เยอะมากเลยนะครับ เนี่ยนะครับ อืม กินข้าวโพดนะครับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เป็ด ไก่ โอ้เยอะมากๆเลยนะครับ โน่นนะครับ เก็บข้าวโพดมาหักไก่กินนะ อืม อันนี้เลี้ยงแบบปล่อยธรรมชาติอยู่ทุ่งนานะครับ อ่า ไก่เยอะมากครับ ให้อาหารเป็ดนะครับ นี่ครับตัวผู้ แม่พันธุ์พ่อพันธุ์นะครับ นี่เราได้พ่อพันธุ์นะครับ พ่อพันธุ์เป็ด ตอนนี้ซื้อมาพ่อพันธุ์ โลละร้อยนะครับ ตอนนั้นซื้อมา ตอนนี้ใหญ่มากแล้ว อันนี้คือพ่อพันธุ์เป็ด หนักมากเลยนะครับ ประมาณ สี่กิโลได้นะครับ หนักมากมากเลยพ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์เป็ด น่ารัก อืม น่ารักมากเลย น่ารักพ่อพันธุ์นะครับ อันนี้คือพ่อพันธุ์เป็ด อืม น่ารัก ไป เนี่ยครับ มันไม่กลัวนะครับ เยอะมากๆเลยนะครับ ก็อันนี้จะเป็นเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เลี้ยงไก่ นี่ครับ ฟาร์มนะครับ ก็จะเลี้ยงไก่ แล้วก็ อาอาหารไก่ก็จะทำการผลิตเองนะครับ โดยปลูกข้าวโพดให้นะครับ ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ไว้เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดนะครับ ก็จะ ประหยัดต้นทุนในการซื้อหัวอาหารนะครับ ก็ ซื้อหัวอาหารด้วยนะครับ แล้วก็ผสมกับ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่ ที่ทำการปลูกไว้นะที่บ้านปลูกไว้นี่ เยอะมากๆเลยนะครับนี่ครับ ก็จะมีแม่ค้าประจำมารับเอาไปนะครับ จะไปขายที่ตลาดนัดครับ แม่ค้าก็จะมารับเป็นประจำ ดูแม่พันธุ์กันต่อนะครับที่ออกลูกมาว่าแม่พันธุ์ตัวนี้จะดกขนาดไหนนะครับถ้า สนใจก็มาซื้อเอาไปได้นะครับไปทำเป็นแม่พันธุ์ซึ่งลูกค่อนข้างออกดกมากๆเลยนะครับ อ่านี่ครับแม่ แม่พันธุ์ คุณแม่ลูกดกอ่านี่ครับแม่พันธุ์นะครับ คุณแม่ลูกดกนะครับโอ้ มีสิบเก้าตัวเลยนะครับเนี่ยมันออกประมาณ อ่ายี่สิบกว่าลูกกว่าฟองนะครับพอได้เหลือประมาณสิบเก้า ดกมากๆนะครับ เนี่ยครับ อือหือ นี่นี่นี่ครับน่ารักมากๆเลยนะครับ ที่ฟาร์มนะครับ นี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นที่เลี้ยง เลี้ยงเป็ดครับ เห็นไหมครับ เนี่ยบ่อแต่ก่อนเลี้ยงกบ นะครับแต่ก่อนเลี้ยงกบตอนนี้ไม่ได้เลี้ยงแล้ว ก็จะกลายเป็น อ่าเลี้ยงกบแต่ก่อนเลี้ยงกบเลี้ยงปลานะครับแต่ก็ไม่ได้เลี้ยงแล้วแต่มันมีปลาอยู่นะครับในบ่อนี้ ก็เยอะอยู่นะครับยังเหลือปลาเยอะอยู่ นี่ตัวใหญ่นะครับเป็นปลาดุกรัสเซียไม่กล้ากินนะครับตัวใหญ่มาก ก็ไว้ให้เป็ดมันเล่นนะครับ ไปดูลูกลูกเป็ดเขาก็จะมาเล่นน้ำครับ อันตรายมากนะครับลูกเป็ดลงไปเล่นบ่อนี้กลัวปลาดุกรัสเซียลากเอาไปกินนะครับ อ่านี่ครับ แม่พันธุ์ดกมากนะครับสนใจสั่งซื้อได้นะครับเนี่ยครับขายทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเอาไปเลย นะครับจะเพาะเอาใหม่นะครับ นี่นะครับกินอาหารเยอะมาก นี่เป็ดของเรานะครับแล้วข้างหลังก็จะเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ นี่เห็นไหมครับ มันเชื่องมากนะครับกินไม่ลงครับสงสารมัน นะครับกินไม่ลง นี่ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ ปิ๊บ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 นี่ให้อาหารครับ ให้อาหารเป็ดครับให้อาหารลูกเป็ด เลี้ยงเป็ดนะครับแบบ ธรรมชาติธรรมชาตินะครับ อ่านี่พวกเจ้านาย เจ้านายกินอาหารเยอะ ก็อยากมากินนะครับไม่ให้กินหรอกครับกินอิ่มแล้วนี่ เห็นไหมเป็ดอ้วนๆนะครับ อือหือ ดื้อมากนะครับ